กาบสบายดีและสวัสดีเดอ้อผมไอพี่น้องมูเพื่อนเบิร์ตสุขูสุคนกลับมาพบมาพ่อเนาะครับซองเบาตาบันเฮาคือเก่าอีกแล้วผมไอพี่น้องตอนนี้เนาะกําลังเดินทางเนาะลงไปขัวมิตรภาพไทเล่าพ่อแม่พี่น้องเลยก็คืออยู่ดานเนาะสวรสดเขตแล็ตรงกันข้ามกับหมกดาหารผมไอพี่น้องเลยกําลังจะไปะทรงเอื้อยเนาะเพื่อนก็สิลงไปเหตุงานหรือว่าลงไปทํางานหางเงินอยู่ทาง ฝั่งไทยพ่อแม่พี่นอ้องการโยงไปเห็ดงานอ่าหานอย่างไรเนะาะใครกับเขา่าหานอยู่หานอาหารตามสั่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยกะรอย่างไรเนาะทางด่านเพื่อนก็เปิดอ่าเป็นปกติแล้วบ่หรือจะอย่างไรนะแต่เท่าที่หู้เนาะกคือตอนนี้กะเปิดอ่าข้ามไปมาหาสู่กันได้แล้วเนาะขนโลกคนอ่าทรงเพื่อนก็โอ้ยเนาะเทีเ่ยวรุรัดรุนรัดอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยกะ แต่ปีก่อนๆเนาะแต่ช่วงโควิดยังบ่เข้ามานี่โอ้ยรถล่างแฮงหลายกว่านี้พ่อแม่พี่น้นองเต็มตึงอยู่เนาะตาเองก็บ่ได้ลงมานี่ก็ก็2ปีแล้วพ่อแม่พี่น้องกมื้อนี้กเาเอื้อยเพิ่นเนาะกสิไปกับ่ลานเลยเนาะกับาวแหล่เออพิ่นพุ่นเนาะรถคนส่งเพิ่นก็เียวอ่าาวแหล่เพิ่นก็โอ้ยว่าเนาะม,มื้อนั้นยังจมเมื่อยำนาอยู่มื้อนี้ก็คืออ่าสิบ่ได้เมื่อยแล้วล่ะบดนี้ว่าแต่กเมื่อยา สู่งานต่ออยู่ทางฝั่งไทยป้ะแหละนกผมไม่พี่น้องเนาะเห็นจังไดคนเขาก็บ่มีผู้ใดอยากหนี่จากบ้านจากเมืองแต่ก็เอาการงานกันคำผมไม่พี่น้องเอกลัวมีโอกาสกันเห็ุหาไปเนาะแต่ตอนนี้ก็โอเคนกวันนี้เราลงมาฮอดด่านสวัสดิเกตที่ดับลอยแล้วเนาะสองสาวเพื่อนกันจะไปไทยป้าอะไรแบบเด็กไม่พี่น้องเอ้ยดับแนวทันเล็วนาะเป็นเังได้จะพากันไปเหตุงานไปทางบอกพี่บอกน้อกคนเดียวนี่เนาะอาหารแบบ จังได้ฮานะฮารตามซังเออเนาะสาวเหล่ือสิบวได้ดับหน้าแล้วบาดีไปด้พี่น้องโอ้ยเนาะคุณว่าแต่ให้นะหวัดว่าให้ไปส่งเนาะลงไปทำงานไปยู่แถวเขตใดก่อนยู่แถวปฐุมธานีโอ้แถวลังชิตแถวปทุมธานีเนาะอ่าเจ้าก็ถือว่าเนาะกัทางดานเพื่อนนี่ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะเพื่อนไปดพี่น้องเลยเนาะเปิดเป็นปกติแล้วบ่รืมว่าจังใดกร ชองนี้นะเนาะชองบนขวบเนาะอนที่ข้ามไปแต่ังได้ข้ามไปเรื่ยบริว่ถาถารถพังนี่บรารแบบได้เไปล่อรถี่พังนั่นเลยเอาไปเอน,นะไปกเาน,นา่อ,อนะอนจันน้อยมันจีชสวยเนาะพี่น้องไปโอเคเนาะไปก็ตั้งใจใหเห็ดงานหาเงินเนาะ <laughs> ไปโอเคไปไปเถอะเนาะไปไปพี่น้องโอ้ยหูเนาะอกสาวเพิ่นไปแล้ว เลยบอตาเนาะแล้วก็สาล่เพิ่นลานเนาะเพื่อนน้องอ่ารถอ่าผู้มาส่งกันน้องไผ่พิ่นเป็นังดๆดับหน้าเมื่อที่ก็ดับหน้าือเก่าจังหเนาะโอ้ยังบ่มีอ่าเพี่ยนบ่มีงานไปทางบอตาแต่ก็ใครจะไปอยู่บ่เออจะไปอยู่เพิ่นว่าเนาะกับกแบบก็เคยไปก็คืออะไรเรยกว่อันไทยเคยไปจ้วยก็คือเอาคยเพ็งงานอีกเออ ไปเถอะเนาะไปเถอะเนาะไปจช่นนักับเมื่อได้เถอะเนาะเพราะว่าน้อยกับชวยดับให้ดำหน้าได้พ่อยพี่น้องเลยเนาะโอเคเนาะพ่อยพี่น้องเนาะไปเช่นใดกับเมื่อดำหน้าโตบอตาก็ได้พ่อยพี่น้องเลยก็โอ้ยเนาะบอตาเองกับไปลงมาทางด่านเพื่อนี่โอ้ยเนาะสองปีกว่าแล้วพ่อยพี่น้องเลยลงมาตั้งแต่ข่าวอ่าเหยีดงานกับบอจิตเลยเนาะไปทำงานอยู่ทางฝั่งไทยบอตาเองเคยไปได้พ่อยพี่น้อง แต่การไปเหตุงานเนาะยู่ไทยนี่ก็ตอ้องเหตุหนังสือหรือว่าเหตุบัตรเนาะทำงานมันยังาหายมันเรียบร้อยได้พ,พ่อแม่พี่น้องลานบาตากบเอื่อยบาตาถือว่า,ามีบัตรทำงานมันยังเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนงานเก่าอยู่หั่นเพิ่นก็เหตุเรียบร้อยผ่านมาไปแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาพวกมึงน,นึงเนาะบัตรนี้ทั้งห้านเพิ่นก็เปิดเป็นปกติเลยก็กลับลงไปอีก,พ,กพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเนาะเจเนาะหรือว่าเทาแก่เพิ่น โทรขึ้นมาว่าทางห้านเปิดปกติกัให้ลงไปอีกอะลงไปพ่อแม่พี่น้องเลยก็แจงใจกัสู้ๆเด้อเนาะตั้งใจทำงานหาเงินพ่อแม่พี่น้องเลยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาต่อพ่อแม่พี่น้องเลยก็เนาะหลังจากพาเอื้อยเนาะพาลานกลับไปชงเอื้อยไปชงลานนะไปทำงานไปหาเงินนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเพื่อนกับไปเหตุงานเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพั่นแหละ เพื่อนก็ว่าสิไปเห็ดงานอ่าอาอหารเพื่อนเนาะขายกับข้าวอาหารตามสั่งนี่แหละกะบตะกี้ก็คิดว่าพูดอะไรเนาะเร่ดำให้ดำหน้าพูดแหละจังว่าชิลงไปจังซี่นะแต่ก็พอดีว่าเนาะเพื่อนกะอ่าทั้งห้านเนาะทั้งห้าเนเพื่อนกะโทรขึ้นมาว่าต้องการคนงานพูดดีนะเก็ตจังใดเพื่อพี่น้องเลยกะบโบมีผู้ใดยอยากอ่ามีไปไกลจากบ้านจากเมืองตรงนั้นเต่อัน คือผู้กันเลยเนาะเรื่องการงานเฮ็ดกับมันกะว่าใดๆมันหายากเลยพี่น้องเลยแถวเมย์่ลกับว่าเรียงให้ลูกไปเลยเนาะแหงหน่อยคนอยู่นะแหดงดับหน้าแหงมือหน่อยคนอยู่นะแต่เหตุยังได้พี่นอ้องปวดยังหน่อยหนุ่มหมดว่าควรมีโอกาสหาเนะาะกะให้หให้เฮ็ดไปก้อนเพิ่ลว่าทางเอเวอร์าตาเนาะผลกันเห็น,นไบมสบายแน่เนาะแบบไปกวดไปกวดอ่า พยานเพิ่นเลยเนาะสุดก่อนบัดยังกินยายังบ่ทันเบิดซ่ําบัดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮงน้อยตื่มบาดนีนี่กมาับนาแล้วเนาะให้บกยาวนึงพุ่นดัน3คน4คนบาดนีพุ่นเนาะเอื้อยเพิ่นกาบก้ามาโดอสบายดีแน่เนาะสบายโดบดนี้ฮงน้อยคนบดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกกนักบ่เอพอเพิ่นกขาดนาแล้วแหละเนาะ ล pues you know? ่างหลดโก้กอยู่โอ้ยสบายดีเด้อเนาะเด้อเฮ้ยเนาะกูเสิแล้วไฮหนึ่งโมเมนต์ง่ายโมเมนต์พี่น้องเอ้ยแน่นี่ยเนาะขุดว่าลูกน้อยลูกน้อยบัดอ่าดีแต่ตอนนี้ว่ายามกินข้าวแล้วบัดบัดย่ามเห็ดเวียกนี่โย่เนาะอยากได้ลูกหลายๆนี่บัดย่ามเห็ดเวียกบัดบ่มีโมเมนต์พี่น้องเอ้ยหน่อยคนเนาะ กับจังไดกับบอตากับคือสีได้อ่ะขออนุญาตดับหน้าก่อนผมแม่พี่น <iet> ้องเลยเนาะจังอมาโอ้มาล้มกันโตแต่ว่าชีตั้งกล้องไว้เนาะอ่าให้ผมแม่พี่น้องเบิ่งกับมันกับคือชีเงาลิปมันกับคือสีโดนกับพูนเขาเมฆเขาหลานเปินกระพากันอ่ะเนาะริดน้ำอยู่จังไดห่อนบ่มาเน่ะแม่เนาะพากันนั่งแมปน้ำอยู่พูนห่อนห่อนเพื่อนวะถ้าพอเปินกรเนาะงขาดเลยก็ ไปที่ขึ้นไปเลยเนาะหากินน้ากินไงไปแหละ่อแม่พี่น้องโอ้เพื่อเชีย <S <S ่ยวไฮนี <Viol> ่น e ี่ยถือว่าดนเติบได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าอ่าทาวิสอันสองไฮเง้านี่แล้วก็บอ่าตีไข่แน่เนาะมันก็เปลี่ยนไฮน้อยกระปอกกระแปะขึ้นไปแน่นะแต่ก็ยังอีกอ่าสองโบนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลยแต่ก็ไข่แน่แต่ว่าโอนมันโบยใหญ่ปานไรนะหน้ากระทงโบยใหญ่ปานไรดำมาถ้าว่าคนรลายในก็ ประมาณหามือพ่อแม่พี่น้องพงโตแคบทางนะเนาะโอ้ยแดดแท้แดดว่าตากระหิบเข่าฮิบเข่าเนาะจะหน้อยก็ว่าอยากกินข้าวเล่นนี่เนาะจะหน้อยก็ขึ้นกินข้าวจังได้แขงบ่แขงไหมเออจังได้คือแม่ไว้แท้นะฮะโอ้ท่านจังได้ก็แม่เลยนี่ดำปิดเมื้อนะเป็นสบายดีป้าลุงอยู่บ่นี่ชวนป้าลุงเพลินดับน้ำน้ำดู ดับน,น้า, bana, นา <S <S เด้อเออสบายดีมาดับน้ำตุนน okay. vale ้ำในเด้อบะชนเออเฮ้ยเนาะเกินกะลกก้ากะเป็นเล็บมวยพี่น้องเนาะลกมือเดียวดึงไปทัดแหละถึงได้บริดดับทั้งชั้นลูกไม่ใช่ไหมดับมาที่ลงเลยเออเนาะบะตาคิดว่าคือสิหลายชั่วโมงอยู่เนาะกลัวสิแล้วนี่อ้าวดำดำมันให้พี่ให้น้องเพคนเบิ่งเยอะนี่เฮ็ดดำเออสบายดีดำเป็นบ่เนาะดำมึงด้วยฮะ เอ็ดแบบนี้เนาะ่พ่ดำบไมเบิ่งกันดัดัดับไอ้ตัวนี้เนาะป้าทูผัวสเตปการดับหน้าของลานน้อยเนาะเอ็พูดป้าังเอาไปชั้นเลยพอนีักแล้วหักแล้วอ่าเนาะดัไวชมไจะกินขนมเดียวขึ้นไปนี่อ่าสีเลนไปชื่อน้ำเย็นๆมาชูกินนี่ดำดด บ่ใชายกุบมันหมวกเนาะจังได้ลูกไปหาเงินแล้วก็คิดหอดอยู่บ่เออหอดแล้วเป็นห่วงด้วยเป็นห่วงอยู่เนาะเฮงเบียรให้ไปเมยฝนวันนั่นแต่เฮ็ดจังได้มันก็ถ้าว่าสิห้ามบ่ให้ไปแบบอ่าเมนบ่มีเงินใช้เดนี่ยฝนวันเนาะพวกมีโอกาสพวกน้อยๆยังยังนมอยู่กะไปหาเอาพวกแม่พี่น้องเลยฟาตาเองก็คือจังซี่เด้อเนาะกะหาไปแต่ละมือใช่ไหมไปอ่า เวียดไปงานน้ำมานะาติเวลาอ่าเห็ดแนยมื้อน,นี้ก็คือสิบ่ได้ออกไปไหนดอกเนาะแต่มันสวยแล้วนะ, <c oughs> ะนเห็ดไปสิได้ทฐาลูกฐานลูกอ้าเนาะเห็หเดจัง,งได๋่ั่นปีหน้านี่บ่ต้องเห,ห <c oughs> ็ดหลายบอนเด้อปีหน้าเด้ <c oughs> อเห็ดคือเก่านีเละเห็ดคือเก่าเพิ่นว่าเนาะอ่าเพราะว่าเห็ดคือเก่าไปชี้เลยนะเคยเห็ดให้เห็ดน,หนาเนาะแบบแต่ข้าวพ่อข้าวเมยพุ่นพุ่นก็เฮ็ดตะไดรมากจริงจรินะถ้าคนหยกไม่สมัยใหม่คืออันบอตานี่ห่วยเนาะ โอ้ยว่าเห็ดพอได้อยู่ได้กินกับพ่อแหละนหนแต่เพิ่นก็บว่าอยู่พูดแหละเพิ่นว่าบัดรชูเท่าพูดหละเนาะสูสิจักอยากได้เองพึ่งว่าแต่เมนเมนพึ่งว่าเพื่อลูกเพื่อเต้าเนาะนี่อยากได้อยู่โอ้ม่พี่น้องเว้ยแต่เบิ้งนี่ป้อมันบริเวณหน่อยๆเนาะกาปิกานี่ชิมเขาได้เท่าไรกันบ้านี่สองร้อยโอ้เนาะสองร้อยบัตนี่มาฮัก ขายค่าฟุยออกไปพี่น้องค่าฟุยค่าน้ำมันเนาะค่าน้ำมูกน้ำมันนี่กัเบิดรได้พูดไหมพี่น้องเลยเนาะเบิดรคูปีเข้าก็ได้การยังเหลือการยังเหลืออยู่ประมาณอ่ะร้อยกาชอบพูดไหมพี่น้องอ่าหักค่าน้ำมูกน้ำมันออกไปบัดนี้บัดหลายคนกินบัดนี่นะมันกับเนี่ยบัดนี้ย้ำเบียกย้ำมีเวียกมีงานเนาะย้ำกันแก้วย้ำดองบัดนี้บ่มีเงินบ่มีครบัดยอดขายอีกยอดขายอีกเนาะพูดไหมพี่น้อง ปีนี่พูดก็ไ่ได้ปีนี้แบบหางได้พูยช่องโฉ่ทำมมพี่น้องเลยเข่าก็คือเห็นแะไรเนาะยังบุษันเขียวชังยังเหลืองอามทามอยู่เนาะโอ้ยว่ะเพราะว่าฝนตกนักนักในสองมือพุูดเลยเนาะน้องบอตาพุ่นนั่นเพื่นกอนแกหลังหาบกาบมาเนาะเอว่บดับเนาะบอตาก็คือสีดำก็หันได้พอมดพี่น้องเลยเนาะน้อยก็เริ่มอยากกินเข่าแล้วอ้าเนาะอ้าวสบายดีมันพี่น้องเพื่อนเเนาะ เออสบายดีมาแบบยาวๆเลยพ่อแม่พี่น้องเลยฮะโอเคเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องดาบหน้าก่อนมาตาก็ได้ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกันมาโตพ่อแม่พี่น้องเลยก็ดับหน้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโหก็ถือว่าขึ้นมาหาพักพักเพียงหรือว่าพักพอนกินเข่าบ้านนี่โอ้อยากเข่าเลยเนาะเชียงชัยมาตาลืมเกือบไม่ใส่ด้เนาะคือว่าถือลงมาอยู่วัวขึ้นใจ หย่าในก็ช่วงนี้นกับมันก็ขึ้นงามอยู่แต่ง,งวัวงผุนบกคอยมักเนาะหย่าที่ว่าหย่ามันเด็กคือหย่าสาบเสือหรือว่าหย่าขิวเนาะพ่อแม่พี่นอ้องเป็นกระยานเบาตาเนาะย่างปบไปไวพ่อแม่พี่นอ้องเลยพอซื้อมาในราคาเก้าพันเนาะเก้าพันบาทได้พ่อแม่พี่นอ้องกลยตัวโบราณปบนไดนเนาะแต่โมเมนต์ซื้อปีนี้ได้พ่อแม่พี่นอ้องเลยซื้อแต่ปีที่แล้วนี่เนาะกายนี่มันกลายจากน้อยกว่านี้อยู่ตอปีนี้มักนกลาย อ้วนเลยกะใหญ่ขึ trips, ้นกว่าเก่าจัชหน่อยกะที่ไอ้ไก่ครับอันเอ้วนเพิ่นกะนังยังโมมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกะเมื่อตั้งแต่เมื่อนั่นหมดละโอ้อเมื่อผลเมื่อน่ะผลตกแห้งขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้่นเมื่อใส่บาตรเนาะเพิ่นเมื่อใส่บาตรนะฮะยาดน้ำทำบุญไปให้ครับมาอ่าสวัสดีเนาะก็คือเอวาชนาเพิ่นที่ว่าเพิ่นได้เสียได้จากไปเดือนอ่าก้อนๆนั่นแหละพรหมพ่น้อง ก็คือไปนี่ก็สิกินกับย่างเด้อเนาะไอ่อยากกินเข่าเลยได้พ่อพี่น้องเลยแต่ลงมารอบแรกเนาะกับจังสิเรนไปซื้อน้ำเย็นเนาะมาสู่เแ่าเมย์แถวพอเขาน้องเขาลาดกินพ่อพี่น้องเลยแต่พอบ่าตาเนี่ยอ้ยเนาะแบบเพิ่นเป็นลูกบาหวานพ่อพี่น้องเพิ่นกับเบอหอยอกินปนอะไรหดอกเนาะเป็นน้ำหวานน้ำย่างนะนี่แต่น้ำแข็งเนาะใส่ใส่ใสใน้ำเปล่าธรรมดาอะไแเลวกกินเพิ่นก็นได้ เป็นกัเป็นโรคเบาหวานแน่โรคความดันแน่นะกับอาบค่อยกินหวานปนใดพ่อแม่พี่น้องเลยกับที่ว่าเนาะอาเดินหน้าบาตากัไปสุดอยู่หันพ่อแม่พี่น้องเนาะไปสุดอยู่บนหัวหันอาเกี่ยวมันนี่ลงมาทางนี้กัสุดอยู่เจ้หัวตัวน,นี้เนาะ,ะเดี๋ยวบาตาชุ่มกองไปบึ้งสุดเจ้หัวนี่ทางเหนือพุ่นกัขึ้นไปสุดหันเนาะเบอาชุด ุดอยู่เจฮัวนั่นนั่นก็จะเป็นเตาท่านของบอตาเนาะผมเอ่น้องแต่ช่วงนี้มันแย่ผลแล้วก็บโบลิคอยนะโบลิคอยเผาบันไดก็นั่นก็เป็นทางคอไก่เนาะคอไก่บอตาแต่ก่อนบอตาเนาะเลี้ยงไก่ผมเอกน้องเคยซื้อไก่มาสองร้อยกว่าตัวเนาะผมเอกน้องแต่ก็ช่วงหนึ่งนะมันก็เป็นโรคระบาดผมเอ่น้องเลย น้องไก่ตายห้าไก่ตายไก่ยังเลยรับเลยแบบขายออกไปโมรไม่ไปนิน้องขายขี้ขึ้นไปเบิรงเนาะว่าเขาเขาเมย์เปิดเห็ดกินไปสั่งก็เขาเอื้อยเปิดเห็ดกินไปสั่งจมจมเมื่อยโอ้ยเนาะทึงๆูบไปเนาะขึ้นมาบัดเมย์เป็นไงหอ้อขี้ห้อกระต้มบอ่อยนาะกระต้มเออเออน,อเนาะลูกในกกินกน,น่อหมักทั่วแบงกับอาสามีรุ่นก่อนแล้วเนาะโอกระต้มเพิ่นว่า หลายๆคนก็คืออ่ะคือสิฮู้จักอยู่ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้มใส่ในเอ่อใั่วแล้วก็ใส่มะกล้วยพ่พี่น้องเออเบิ่งเนาะใอนตแม่เพิ่นอ่าลอง่ออันให้เบิ่งอันโคนึงก่อนลองเบิ่งเนาะเอ้อ่าผู้ใดผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ําตาลนําเนาะ้าผู้ใดอันบ่มักหวานก็อ่าใส่แต่แต่กล้วยับอ่า ในทั่วเนาะถ้าผู้ใดบ่มักกล้วยก็ใช้แต่ในทัวก็ได้บัดยามต้มนี่มันสิบ่นี่บ่นี่มันสิเข้าเข้าสิบ่จานเลยบ่จานถ้าว่าไปต้องแตกนี่จานบ่น้ําเคาเออน้ําเคาเนาะแม่เพิ่นกฮ้อนเือย่อยเือย่างแม่พี่น้องโอ้ฮ้อนนี่ขึ้นมาเนาะนมันได้ออกมาลักษณะได้บาดนี่เออนี่เนาะบ่แม่พี่น้องเนาะเออประมาณนี้แล้วก็สิเฮ็ด2กีบมัดเข้ากันได้เนาะ Ừ. Ừ. cái này, có đại, có ừ. Ừ. này thua à, à. phật à, này, này, này. Này, này này khác gì nó ah đâyมาจาก ah cổ sư nhiên phật phật phàm mà nì tôm để qua lưu qua ma sư bơi đấy cha ừ. này là cái tôm này ăn được đấy tuấn đấy um anh em khoe phật thích kinh nhá cha tràm ba tràm ba ừ, bưng nó phải bưng con phật này phật đó người tràm ba mực tràm một thua ừ. tràm ba mực thua nó oh phật จามปลามึกได้มาจากชาวซุกหน่อยเนาะแซ่บแซ่บอยู่บ่แซ่บปลาปลาตัวดึงปลาตัวดึงเรือนี่ออกหวานๆนัวๆเนาะผู้ใดพี่น้องเนาะบัตรตัวนั้นได้เช่าเชฟอุญญนตัวซีเมนน้องเงยเนาะของยังโบยแกก็เพิ่มเอื้นปลายังไงบัวจักเนาะม่บอกว่าถูกยี่สิบร้อยผัวโอ้แพงไงบัวแม่พี่น้องเลยปลาหลอดปลาลอดปลาหลอดกินปลาแซ่บเนาะยับน้าเมื่อๆกินยังกับแซ่บ เพื่อนเอาเพื่อนเอาปลางเห็ดเนาะปลาปลาซิวบ้านเราหนบ้านเราปลาแก้วป่ปลาแก้วบออปลแ้งนี่ก็พอแซ่บแบบเหมือนองเลยกรอบๆจ้าไม่ค่อดีเลยไม่เผาวยไม่สุลกโซทีนี้น่ม่มีแักพริกพเนาะไ่มีอะร่ั่วได้ั่วคนนี้ม่ดีเยะหมกตัวหรือว่า ในในหมวู่วงหิมพานเนาะได้ไปดีเนาะไปบ่อใช่ถั่วถั่วเบ๊โอ้มักถั่วไปนะเออเห็นมันไล่ไงเว้ยพี่น้องเลยอืมกินกับต่ำมังหุ่งคักเยอะฮะคือกำลังต่ำมึงจับเกิดมาแต่ดำหน้ามื่อเนาะหิวเข่าจับอย่างกระแซบบิดฮึใช่จับแบบมึกว่าได้ผู้แหละทงเนาะ Ba bán bà chắc bà chẳng là chắc sưu vân níu gửi gốc hôm bata mọi người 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 เสื้วงหเสนเกย่าีกี่ยน้าลาได้กินแล้รก็บเบยากยาได้กินกเบีาไม่ต้องเลยแสื้ั้งเยียงบอต้านี่ก็หกเลยเนาะเนี่ปเกะีด้ก็มีเือเกื่อน่น้องเครื่องกับเป็นมมเฮกแต่กระโปะรของเก้าแล้วไม่น้องเลย Styles, ถ, mm hmm. ถ้าทางเบนอีกจักสองสามมือเนาะถ้าถ้าเอื้ออ้วนเพิ่นชิมานะไปจังเบอร์โดถามเพิ่์นขมโพ่อจังแพงอยู่ได้ผลไหมพี่น้องนี่นะนี่ออกหวานๆแบบเพราะว่าปลาหมึกเนาะผพี่น้องเนี่ยแตแจ็คแมนปลาหมึอกยังบอร์ต้าก็บชเออ้นปลาหมึกแห้งอะไรเนาะปลาหมึกแห้งปลาหมึกแผ่น โอ้โหขกินพ่อแม่งเลยโอ้โหจืดไปเนาะตงมานนอกกอนพี่น้องห่อนเนาะอย่มานั่งอยู่ทานแบบเนาะห่อนเลยพี่น้องอยู่ในฮะอโ้โหงชายตอนตอนสี่โมงแรงอันหดอนขวเพื่อนนี่ต๊ะรดผลนี่เนาะอือ แรกๆคิดว่ามาเลยรชิได้ปิ้งิได้จีผมให้พี่น้องทำไห้รดสำเร็จรูปเลยเนาะ mm hmm. บาแซนกะ mm hmm. บบาแซนกะถุ mm hmm. ะงหนึ่งบาต้ากับถุงนะึงเนาะแรกก็ได้คนอะไยางคนละแนว mm hmm. ได้ชำกันบิดกตัวไ mm hmm. อฟซีเพื่อนกัน,นได้ฝากมาผ่านทางข้าสุกเนาะต mm hmm. ัว ตาาตาจื้อมาบุพเพพูดไหมพี่น้องเพิ่นกันซื้อฟี่ฟี่ทุกว่าเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะยังไงก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นอืมส่งปลามึกง่ายกินแบบนอยแซ่บเนาะเลยบาตากับอันซาเละเพิ่นกะนกับลานเลยเนาะซาเละอะคือนประเพ็ิงานอยู่ไทยแหละพ่อพี่น้อง มันกับเได้อนดำหน้าแล้มูลแล้วอ่ะเดีววยวพอหยอกเพิ่นกั <c oughs> <c oughs> คิดว่าเพิ่อนอะจีไปแล้วดำให้ดำหน้าพิ่นเนาะแต่แบบทางเขาแก่เพิ่นแบบต้องการคนอย่างคีนะก็เลยลงไปพลอนดองเลยาไปชมเพิ่นเ,พนเนาะรสชาติปลานี่กยกอบหวานเนาะมันหวานนันวมันแบบยังไงเพิ่น คนโอ๊คคนปีกมันระบบมาตากอะตักช <the> <happy> ีว <apply some drinks> ่าจ <acle> ังใดพ่อแม่พี่น้องอือว้าเนาะกาอ้าพักกับตากแดดถาวะจนเหียวน้องพักบงพักบงกับตาแหกนั่นพักบงกับตาแดดจนเหี่ยวเว้ยพี่น้องเว้ยอุ้ยแบบเพราะว่าอ่าน้ำเนาะ น้ำกระลายอะน,นะแต่ก็นากับเป่งออกน้ำอยู่กับยัในในงไงพวกนี้แบบฝนตกนักแห้งนี่สองมื้อแหละพวยพี่น้องตกลงมากรบแห้งขนาดเนาะน้ำก็จนล้นให้ล้นขั้นไปพวยพี่น้องกระนากับขาดตั้งแผลปองอยังไม่ลงป้านครับผู้ใดน,นาะพังเบิง่งฝนฝนห้วยผูผ้นั้นแต่ป้านย่ามฝนที่กับมันขาดไปก็เก้านราะว่า,าดินเขายัางโบเน่นยังโบแข็งทีนะถ้าไปป้านนี่กขาดอีกพวยพี่น้องเลยพังเบิ่งฝนฝนห้วยก่อน าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบกัน้ก you know, uh, like right. so uh, ็จะได้หากินข้าวกินน้ำเลยเพื่อนกันเห็ดยู่กว่ากินแล้วเลยเนาะตาบหมกทัวแล้วกักินก yes, ับปลาหวานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องกับมอตากันกขออนุญาตเอื้อนปลาหวานเนาะหงบูฮู้จักซื้อเพิ่นอนโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไว้พบพ่อกับบอตาในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กันขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกั ยังไรก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณบับสคูสกคนเดอเนาะที่เขามาเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่นอาา้องเ้ยบอสตาเขาจะได้ขอก่าวเข้ามาสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบายบายเนาะพ่อแม่พี่น้อง